ประพุทธเจ้าท่านเป็นนักรบท่านสอนในพุทธบริษัท เป็นนักรบเหมือนกันวิธีการที่ท่านไปเที่ยวกรรมาฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้นไปตามตาตาาป่าตามเขาลำนอไพรคนอยากขายแกลนไม่สนใจมิได้ตั้งหน้าตั้งตาเข้าสู่แนวรบเพื่อฆ่าวิเล็กซึ่งเป็นตัวก่อปวนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลกไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยร้ายแดงเป็นภยัยเล็กภัยน้อยภัยใหญ่ไัยโต ภายรอบด้านมีจากจิจนี้ทั้งนั้นโดยพิจารณาเต็มสติกำลังความสามารถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็ม mm ีกิเลสต่างคนต่างมี mm hmm. เมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดสิจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาดของสดของแห้งที่เรานำมารับทานให้เป็นประโยชน์ใจร่างกายจ่ายนี่มันร้อนต่างคนต่างมี สาดกระจายมาโลกโลกมันก็ร้อนนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบเริ่มเรื่งมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็นำวิธีการดำเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้นมาสั่งสอนสว์โลกโดยลำดับลำดับผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็รับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟัง,ก,ลลนะฟงก็จมไป รือท้อถอยแดไปไม่รอดจอดจมผู้ใดเชือ่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลำดับลำดับ,รบ,รบพระพุทธเจ้ามาตรัสรูแต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ทำประโยชน์แก่โลกมากมายก,กายกองจนคนานานับไม่ได้เลยที่สั่งสอนจะโลกให้พ้นไปได้โดยลำดับลำดับ ในปัจจุบันที่ท่านยังทรงประชนอยู่ก็มีจำนวนมากมายนอกจากนั้นเขาวาดก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงงามให้บรรดาผู้นับถือเคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตามอย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรนนิพพานนานไปแล้วนั้นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือ ถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนาน,านไปนานแล้วนั้นไปตามการตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้วเหมือนกับลือ้อขนเอาศาสนธธรรมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลยังเหลือตั้งแต่ชื่อคำพีใบรานเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เป็นลักษณะอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิดอย่างนั้นก่อนที่พระองค์จะปฏิพัน์ก็เลยประทานพระวาดไว้กับพระอนุนตอนที่พระอนุนปทุนถามท่านว่าเมื่อพระองค์ปริพาันธ์นานปฏิพันธ์ไปแล้วนานเท่าไรมรรคผลปิพนนันธ์มันจะสิ้นเกศสิ้นสมัยหมดเกศหมดสมัยพูดธรรมาสางเราก็ว่าพระอนุนท่านรู้สึกว่าท่าน ท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระนถามถามาทำไมเพราะ,ะว่าทั้งหมดที่เราถาคตมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานเท่านั้นเราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใครไปทั้งสิ้น <c oughs> นอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำละเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่อง ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมทุกครจะทํายังมีอยู่พระอรหันต์ไม่สิ้นจากโลกอนุน่าสงสัยนะทำนี้น,นั่นแหละจะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนเราจะถาคดเมื่อเราปณิพันธ์ไปแล้วนะั่นฟังนี่เป็นหลักสั้งผ่ฉะนั้นการปณิพันธ์จึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพาน ที่ระองจะรงรื้อถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกันศาส,สนาล่วงไปนานแล้วมรรผลทพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาล่วงไปไหนเท้าวาดยังมีอยู่ทุกบททุกบาทโดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้วความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นทั้นั้นเป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตาม อะไรที่บกพร่องเพราะการปรนิพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองเมื่อปรนิพันไปแล้วก็หมดพุทธภาระในส่วนนั้นหมดไปผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์ท,ทรงประชนรอยู่ก็เป็นนั้นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่เพราะว่าที่ทรงสั่งสอนไม่แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานโดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัย ในเบื้องต้นก็ได้พูดถึงเรื่องนักรบพระพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกช่านเยี่ยมไม่มีใครบอกทางไม่มีกลบุบายวิธีที่จะลบกับกิเลสอาสวะทั้งหมดไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าสยามภูตลงมังเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความด้นเดาเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติทำก็ไม่เคยรู้ก็เห็น อดนเราไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้องจนกระทั่งในชนากิเดสออกหมดในพระไทยแล้วก็นำอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้นมาสั่งสอนโลกโดยลำดับลาดับผู้ที่เชื่อพระองค์ท่านก็ได้สำเร็จมาผลิพานตามเสด็จท่านพระองค์แต่นั้นก็ประทานพระโอวาเอาไว้ในผู้ดำเนินปฏิบัติตาม เรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ปรากฏว่าทําบทใดบกพร่องสําคัญที่สุดก็คือมัชฌิมาปฏิปทานี่เป็นทางดําเนินโดยตรงส่วนพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ที่กานกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเพื่อเตือนใจของเราเป็นขแนขแนงขแขนงไปแต่ส่วนสําคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อมรรคผลนิพพาน ล้วนๆแล้วก็ได้แก่สมาธิทิสมมาสังกปจนกระทั่งสัมมาสมาธิาธน,าาธาธน,นี้เคลื่อนค้าดไปไม่ได้อันนี้เพราะนี้เป็นทางโดยดําเนินโดยตรงใครจะไปตัดลัดให้ขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้จะไปยืดเยอยิย่งกว่านี้ขยายออกให้ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จําเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะก็ไม่มีกิเลสตัวใดชนิดใด ที่จะเนื้ออำนาจไปจากมัดที่พร้อมแล้วด้วยมัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสาคัญแล้วคําว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดนะความเฉลียวฉลาดนั่นแลเป็นเครื่องที่จะทำละกิเลสได้เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมันไปแบบผูกมัดสัตว์โลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่ เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ปลูกมานั้นออกจากจิตใจของของสารโลกสมาธิสัมมาสังกัปปุสองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญาสมาวาจาสสมากรรมโตสมาอาิโวสมามายาโมสมาสติสมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลำดับลำดับนี่เป็นธรรมจาเป็นอย่างนี้แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่อง ถ้ามักคือข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในรายใดในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดําเนินของตนบกพร่องธรามัชชิมาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาสผู้นั้นชื่อว่าดําเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมายไม่เนื่นนานไม่มีทางปิดทางแหวคือทางมัชฌิมานี้เท่านั้นนอกนั้นเอาแน่ไม่ได้ นี่เป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดําเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไวแก์โลกก็ประทานแบบเดียวกันผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ธรรมคือมัชฌิมานี้จึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิงย่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทานี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจกับธรรมนี้นี ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสมาธิฏิคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวทิเลียดมันอยู่รอบใจปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวที่เลีดอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวทิเลียดออกไปตีแผ่อํานาจไกลขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมาด้วยอุบายแยบคายของตนตมันสลัดปัดทิ้งกิเลียดประเภทนั้นๆออกได้โดยลํหนับลำหนัก ไม่มอะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตามสติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมากในการดําเนินมากแล้วอะไรที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้ว เราควรจะทราบเครื่องมือของกิเลสก็คือพวกขังขานพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่องเป็นเครื่องมือของกิเลสมันเอาอันนี้เราไปใช้ไปปรุงไปคิดไปแต่งไปสําคัญมั่นหมายสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้สิ่งนั้นว่าดีสิ่งนี้ว่าชั่วมันว่าไปงั้นกิเลสที่เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามเหมือนหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้า ความทุกข์ความทรมานทางจ,จิตใจเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเศษสรรขึ้นมาปัญญาไปทําลายความเา็จสรรนั้นให้ลงสู่หลักความกิงความจริงเพราะความจริงคือธรรมความแปลความปลอมนี้คือเรื่องของกิเลสแยกแยกให้มันเห็นลงตามความกิงเช่นว่าสัตว์มาบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรเนี่ยอะไรเป็นสัตว์พิจารณาเขา้าให้รู้ท่านว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลคํามาบุขค้า่าคนมาหญิงมาชายมีอะไร เลสอาสวะมันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามว่ากีรังท้าวรว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าอะไรอะไรมีค่าไปหมดเรื่องของกิเลสที่จะให้คนหลงคล้อยตามไปล่มจมตามมันมันว่ามีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรอะไรก็ตามว่ามีค่าไปหมดเราที่ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆนั่น มีแต่ความทุกข์ความลาบากภายในใจิตใจนี่เพราะอํานาจแห่งความเจ่าในกิเลสเพราะตามกิเลสนี่ปัญญาจึงต้องตามพิจารณาแยกแยะอ้าวยกตัวอย่างเช่นแบบคนอะไรเป็นคนมีอะไรบ้างทิ้งเดียวว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคนหนังเนื้อเอ็นกระดูกส่วนในสนุนนี้หรือเป็นคนรวมไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความยิงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญา ผมก็ก็เรียกว่าผมเนี้ยเป็นชื่อของผมอันหนึ่งแล้วนี่มันคนที่ไหนผลเลีบฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคนจะรวมกันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกไปมันเห็นชัดเจนด้วยปัญญาจนกระทั่งถึงความแตกความสลาบของมันสลางไปแล้วมันไปเป็นคนไหนอีกมันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ําเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่ นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันพิจารณาแยกแยกลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามความจริงนี้แล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปคล้องกับสิ่งใดล่ะอันนั้นเป็นนั้นน,นี้เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ยปัญญามันอย่างทราบชันไปแล้วจิดก,ก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสคือความผูกมัด คือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดชั่วก็ยึดรักก็ยึดชังก็ยึดเปลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นตัวกิเลสไม่ถอยหลังมีแต่ยึดยึดลงเทลายก็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาให้กิเลสพาให้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆเพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายนั่นเมื่อปัญญาได้ ฝุดคดลงไปให้ถึงรากฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาจากความล่มจมที่ดดกิเลสเหยียบย่ำทําลายดีดขึ้นมาดีดขึ้นมานั่นนี่เด,เดี๋ยวเรียนหลักความจริงทำคือความจริงสอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พิารณาเห็นตามความจริงเห็นอย่างท่านอยู่ที่เ,เขาในป่าในเขามีความทุกข์ความลําบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจท่านไปพิจารณาในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้น เพื่อจะแก้ไขกิเดสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นอยู่ไหนก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่ามีแต่ความบังคับบัญชาจิตเจเฉยโดยไม่มีรสมีาิาตโดยไม่มีความดึงดูดไม่มีความพอใจแล้วมันทําไปไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรมงานทางโลกก็ทําไปไม่ตลอดเหมือนกันคายะบังคับจิตใจหยุดตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทํางาน แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให Trans ้อยู่ไม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบ,บังคับจำจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้อย่างไรคนเราไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรถมีชาติอะไรเลยบังคับให้รับทานอะไรมีจะถูกบ,บังคับเสียหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้อย่างไงมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่จะพอใจจะทํามีจะถูกบังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้สิ่งเหล่านั้นต้องล้มละลายงานการทั้งหลายต้องล้มละลาย แต่นี่เพราะเหตุไรโลกจึงเป็นโลกงานจึงเป็นการเป็นงานก็เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่อง,งดึงดูดพาให้ทาถึงทําถึงยากลาบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทําต้องบังคับใจทําเมื่อทําลงไปแล้วผลที่พึงได้รับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจักษ์กับใจก็ให้เกิดความดูดดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจ การงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไร,ะไรๆมันสําเร็จไปได้ด้วยอํานาจแห่งความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทางเหตุทั้งผลแล้วความอุตสาหพยายามมันเป็นมาเองน,นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานงทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถมีชาติมีเครื่องดึงดูดให้พาให้ทําให้เป็นให้ไปมันถึงเป็นไปมันถึงทําอันนี้ย่นแยกมาทางเรื่องงานของศาสนางานแก้กิเลสอาชวะงานบําเพ็ญกุณงามความดีมันก็มีรถมีชาติเช่นเดียวกันเห็นการทําทาน ทานของเราจะหมดไปเพียงไรก็าตามเราก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเห็นประจัก์อยู่นี่นั่นลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลําบากลําบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้ำทันลานก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเป็นการการะทบกระเทือน ร่างกายใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่เมื่อเราเสียสละให้เขาเราจะให้ข้าวให้น้าก็าตามให้ที่อยู่ที่อาศัยก็าตามให้เงินให้ทองก็าตามให้ขนมขนมก็าตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขาหลุดจากมือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดเท่าไรก็หมดไปเท่าความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสีย ไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชัดนี่ผลอย่างการให้ทานก็มันก็เห็นจะชัดอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นทานจึงไม่เสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลแต่ตามหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้วเรื่องการ,งรสงเคราะห์ซึ่งกละกนันนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจึงจะหมดไปนี่พ้าเรื่องเรื่องรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลเป็นยังไงทําความรบเรียนให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียนเบียนใครอันใดที่ขัดข้องต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายแก่สมแก่สมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความจริงของกนและการรู้รจิตด้วยใจซึ่งกนและกันแล้วมันก็ทํากันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าศีลประเภทใดมีความเย็นนี่ มันก็พอใจรักษาศีลถึงจะรักษายากนันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยู่นี้อย่างชัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจของเราเราไม่ก่อความเดือดร้อนนม่แต่ผู้ใดไม่เดียดเบียนใครไม่ฆ่าไม่ทําลายใครไม่ฉกไม่ลักไม่ป่นไม่สะดมของใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอาเราอยู่ด้วยความภูมิใจอย่างนี้เพราะศีลของเราเนี่ยเราก็พอใจรักษาการภาวนาอเราพูดถึงเรื่องการภาวนา ก้าตอนนาถึงจะทุกข์จะลําบากก็เราทํางานนี่ยเพื่อฆ่าตัวมันเสนียดันลายอยู่ภายในจิตใจของเราเหมือนกับเสือร้ายซึ่งมีอยู่ภายในใจท่ารียกว่ากิเลสมันหลายประเภทความโลภก,ก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่ง,กกตงแต่แขนออไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้นล้วนแล้วตั้งแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นหรอเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัวใจของสัตว์โลกนี้เป็นอาหาร ขีดอยู่งั้นกัดอยู่งั้นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพภายในจิตใจถ้ามากกว่าน,นั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอบไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงนี่เนี่ยสือร้ายมันมีอยู่ภายในใจการแก้ไขการทําลายเสือร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องดีงามนี่เล้วคีน่น่าเลยสิแล้วทําไมจะไม่พอใจคนเราเอาทุกข์ก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็น อาชลพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้วเราจะมีเลี้ยงมันไว้ทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทําลายความเบียดเบียนค,ยนคอยยุ่ยแย่ก่อควร่นจ,จิตใจของเราให้ชอบช้ำขุ่นมมยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้หนึ่งล้ว่แลนี้ตั้งแต่เสือร้ายมันเข้าไปทําลายภายในจิตใจการทำภาวนาเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะ ทำ, succeed. ทำลายเสือไล่นี้ปราปรามเสือไล่นี่ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูก,แต,ลกแต่หลานมันไปเพื่อบ้านเมืองคือหมายถึงจิตใจเราจะได้รับความร่มเย็นป็นสุขทําไมเราจะไม่พอใจทํานี่แหละสากยบุตรพุทธกินรถพุทธกินโรถคือบุริษัทของพระพุทธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตต่อธรรมต่อการเป็นทานเป็นศีลเท็นภาวนาก็เพราะเหตุผลอย่างนี้เองท่านถึงทำเอาทุกข์ก็ทุกข์ตายก็ตายเมื่อเข้าในสู่สงครามแล้วไม่ตายก Resources ็ให้ชนะอ่าตายก็ตายนี่ นี่เราเข้าสู่สงครามคือแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นเสือร้ายหรือเป็นปัจจามิตรอันสําคัญที่มันทคอยทําลายจิตใจเรามาตลอดนี่เราพอได้สติสตังและมีเครื่องศัตรอาวุธได้แก่ธรรมเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้เอาสู้ด้วยวิธีต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียว กิเลสมันจะมีมากมาจากที่ไหนมามากมายเพียงไรก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมกิเลสมีแต่การทําลายกิเลสเดิมดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่นั่นตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่ก็ฆ่ากิเลสนอนอยู่ก็ฆ่ากิเลสกิเลสตายเกินอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมุนหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้น กิเลสก็ตายไปหมดอ้าวเข้าทางยังกลมกับไปฆ่ายุ่งกองนาเนรนาห์ทางกลมเข้าป่าเขาฆ่ากิเลสอย่างนั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหาคุชราธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสมันฆ่าง่ายจะตายไปไม่ต้องไปหานิม,มนต์พระมาคุชราธรรมาคุจราธรรมายุ่งไปยุ่งมาลำบากเปล่าเนี่ยฆ่าตัวพิษตัวพยอยู่ภายในจิตใจของตนอมีความเข้มแข็งกิเลสมันสู้ความเข้มแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้เพระป็นศาสตราวุทธที่ทันสมัยที่สุด ตั้งแต่สมัยใดมาเมื่อว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดล้วนแล้วตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องปราบตามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาหพยายามเป็นเครื่องหนุนหลัง <H m. S 2> แล้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้ <H m. S 2> เราจะาวิธีการใดมาใช้ทำไมใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอาใจชนะกับกิเลสเป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมือของเรายากก็เอาก็ปราบง่ายก็ปราบไม่ถอย จนกระทั่งเสือนาอยู่ภายในจิตใจมันจิบหายตายไปหมดแล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะพี่เด็กตายไปหมดไม่มีอะไรมายุ่งมากวนไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุ่แย่ทําลายแสนสบายอยู่ไหนก็สบายสบายส,ายส,ายสุขั้งมาตะสุขั้งมาตะอย่างพระมหากรบินท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้จนไม่มีเวลาที่จะบัญทมกลางคืนพอดีเพราะเสด็จออกมา สงฆ์พนวดได้บรรลุธรรมถึงขั้นประหัตรแล้วอยู่ที่ไหนก็สุขขั้งวตตะสุขขั้งวาตะสุขนอสุขนอก็สุขละสิไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุ่ยแย่ก่อควนภายในจิตใจโล่งไปด้วยสิด้วยอดด้วยธรรมโล่งไพด้วยความบริสุทธิ์ว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้าม,มายุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากที่เหลสตัญหาอาสวะเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆในกลายเป็นใจที่ว่างไปหมด ว่างทุกว่างความโศกเศราหโศกะอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสนียดจันไรภายในจิตใจไม่มีเลยนั่นว่างอย่างนี้แสนสบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่งการกระทําที่จะเป็นความลําบากยากเย็นเข็นใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับกันมากประเสริฐอย่างนี้และเหตุใดพุทธบริษัทเราจะไม่พอใจ ดังที่เราทั้งหลายบำเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลำบากแต่เราก็พอใจทําเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้วว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทาง่ายก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชื่อว่านักรบไม่ใช่นักหลบนี่นักหลบมันเป็นอีญันที่อะคอยจะหลบที่อะคอยจะหลบนะแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบสู้นี่นี่แหละศาสนาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ รพระนิพนธ์ผ่านไปแล้วก็ตามอันใดที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงปจากความถูกต้องนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามจัดต,ตามส่วนที่พระองค์เจ้าตรัสไปแล้วว่าสวาคาตตก็ตัทธมงตรัตส,รมสรไม่ชอบแล้วนิยานิกระทําก็เป็นธรรมที่จะนําบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเดแบบรัมดับเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้า,าทรงสมะชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลยนี่จึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในถ้ำกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องนีงามพระพุทธเจ้า เหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อํานวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับาศาสนธรรมท่านที่ได้ประกาศาศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เราใจที่ม่าเหมาะสมกับธรรมได้ากใจใครถ้าไม่ได้าก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดยังจะขอให้สู้เอาหัวขาดเถอะค่อว่าลูกตถทาคตแล้วพระพุทธเจ้าจะคุศลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เอาละที่จะยอ่อเป็นพอตสงควรขึ้นอยู่บนอากาศเลยไม่ลงเอาละอะไรอยู่บนอากาศไม่มีแอส